สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพรัก ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ บรรยากาศช่องโบแฟมิลี่อยู่ทงไฮทงนาคือเก่าคือเดิมค่ะ มื้อนี้ สิพาพี่น้องมา หาชมงัวนะคะบัดนี้ ส่วนมากหนูก็สิทายแต่ ควายเนาะค่ะ มื้อนี้สิมา ชมงัวสาย บรามันเลือดร้อยแล้วก็ ซาลูเล่นะคะ มีแต่ตัวงามๆค่ะ สีขาวสี เทาค่ะ สิมีตัวเปิดราคาอยู่ สายบรามัน เลือดร้อยพ่อพันธุ์ งามๆตัวหนึ่งค่ะมาฝากมาตอน เอฟ ซี พี่น้องปองปายเกษตรกร ไปรับชมไปพบไปพ้อกับ เจ้าของ ฟาร์มเพิ่นเลยค่ะว่าอยู่บ้านใดตำบลใดเนาะอำเภอใดจังหวัดใดค่ะ ไปรับชมกันค่ะ สวัสดีค่ะแม่
จ้า หวัดดีค่ะ หวัดดีค่ะ
ค่ะ ให้แม่พา มา ให้ความรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงงัว แล้วก็ เป็นเสือเป็นสาย ทางใดเนาะค่ะ ให้พี่น้อง รับชมนำมื้อนี้รับชมความรู้นำแน่แล้วก็มี สิเปิดราคานำตัวหนึ่งค่ะ ให้อีแม่เว้าให้พี่น้องเฮาฟังค่ะแม่ใบแม่เลี้ยงแบบใดค่ะ เลี้ยงงัวมาจักปีละ
เราแต่เลี้ยงได้ประมาณปี ปีกว่ากว่านี่ล่ะค่ะ บัดนี้ อั่น พอดีเราเอาสายพันธุ์ของชาโลเลนี่ล่ะค่ะมาเลี้ยงเพื่อ อ่า เป็นโคขุนโคหยังต่อไป โคเนื้อนะค่ะ
ค่ะ
ก็เลี้ยงมา ซื้อมาตอนนั้นมันก็ยังตัวน้อย ตอนนี้ก็ใหญ่เติบแล้วได้ปีหนึ่งแล้วตัวชาโลเล ไอ้ตัวผู้นั่นนะค่ะ
ค่ะ
ซึ่งเราจะขุน บัดนี้ก็มีพ่อพันธุ์มาตัวหนึ่ง ตอนนี้อายุได้พ่อ พ่อพันธุ์ของ อ่า บรามันเลือดร้อยแล้วค่ะ
จ้ะ
อ่า ตอนนี้ได้สองปีสามเดือน
ค่ะ
ค่ะ ตัวหนึ่ง แต่ว่าเราจะปล่อยตัวนี้อยู่
จ้ะ
เราจะเลี้ยงแต่ชาโลเลไว้ แล้วมีแองกัสตัวหนึ่งค่ะ กำลังจะเป็นสาวน้อย แองกัสจะเลี้ยงพันธุ์แบบนี้ล่ะค่ะ แองกัสกับซาโลเล่
ค่ะได้ยินข่าวว่าจะเอาเข้าโครงการเฮ็ดจั่งใดแหน่ค่ะแม่คือจั่งว่ามีเสือเลี้ยง
อ่าเราเลี้ยงเข้าโครงการนี่ เราสมัครอยู่ในกลุ่มโค การเลี้ยงโคนี่ล่ะค่ะ
ค่ะ
เราก็เลี้ยงไอ้พันธุ์ซาโลเล่นี่คือเขาจะมารับซื้อ
ค่ะ
เขามารับซื้อกับเราค่ะคือเราเลี้ยงให้เขา
ค่ะ
เราจะขายตัวใดหรือว่าจะเป็นตัวผู้ตัวใดก็คืออยู่ในโครงการของเขานี่เขาจะรับซื้อ เราอยู่ใน อั่น กลุ่มนำกันค่ะ กลุ่มงัว
ค่ะ
ซึ่งพ่อเพิ่นก็สมัครอยู่ในกลุ่มนี้
สิได้ราคาดีกว่ากันบ่แม่กับเลี้ยงแบบเราบ่ได้เข้ากลุ่ม
แม่นค่ะ แม่น
เข้าโครงการสิได้ราคาดีกว่าแม่นบ่
แม่นค่ะ
ตัวหนึ่งสิอายุประมาณสองปีจั่งซี้สิตกอยู่เท่าใด
บ่ค่ะ ถึงเรา ถ้าเราเลี้ยงก็คือเราบ่เลี้ยงถึงขนาดนั้นก็ได้ เราเลี้ยงแค่ประมาณเจ็ดแปดเดือนจั่งซี้ เราก็มา เริ่มมาขุน
ค่ะ
ค่ะ เขาก็จะมีมา ถ้าเป็นตัวผู้เขาก็มาตอนมาหยังให้เรา บัดนี้เราก็จั่งขุน
ค่ะ
ก็ได้เวลาประมาณเราสิขุนจักเดือน ห้าหกเดือนจั่งซี้ เขาก็จะมารับซื้อเราเป็นน้ำหนักน่ะค่ะ
จ้ะ
เป็นกิโล
ค่ะ ค่ะตัวหนึ่งก็สิตกอยู่เท่าใดคะแม่ประมาณอายุส่ำปีนี่
ปีหนึ่งหรือปีเศษเศษที่เราขุนไปนี่เนาะค่ะ เราก็จะอยู่ที่ มันอยู่ที่เรา มันก็บ่ต่ำอยู่กว่าแปดหมื่นถึงแสนเดะค่ะ อยู่กับที่เราขุน
จ้ะ
ว่า
แล้วก็เพิ่นเป็นสายที่ใหญ่แน่เนาะ
ขึ้นน้ำหนัก ค่ะ สายพันธุ์เนื้อเรานี่ล่ะโคขุน
สายพันธุ์เนื้อ
เป็นโคขุนนะคะ
ค่ะค่ะให้อีแม่พาไปเบิ่งโตที่ว่าเป็นสายบรามันเลือดร้อยก่อนเนาะค่ะ
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปเบิ่งค่ะ
อีแม่ชื่อหยังก่อนเนาะหนูก็ลืมถาม
อ่า เอาเป็นชื่อ อั่น ของพ่อใหญ่ คือตัวแม่นี่ก็ชื่อแม่สมัยค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าอยู่ในกลุ่มเพิ่นก็เป็นพ่อทองยิ้ม เพิ่นอยู่ในกลุ่ม
เพิ่นเฮ็ดโครงการเนาะ
ค่ะ ค่ะ
คือหนูมามื้อนี้เพิ่นไปธุระเนาะบ่ได้บอกล่วงหน้า
ค่ะแม่นค่ะเพิ่นไปธุระ
ค่ะ
เดี๋ยวก็สิพาไปเบิ่ง
ค่ะ
บรามันเลือดร้อยนะคะ
อยู่บ้านปากห้วยเนาะ
บ้าน บ้านทุ่งเจริญค่ะ หมู่สิบห้า
อ๋อ อ๋อบ้านทุ่งเจริญค่ะพี่น้องตำบลตาลสุมอำเภอตาลสุมจังหวัดอุบลราชธานีค่ะพี่น้องเกษตรกรบ้านเฮาบ่ธรรมดาพี่น้องพาให้พี่น้องรับชมนำเนาะเขตเขตตำบลตาลสุมหรือว่าจังหวัดอุบลเฮากราบสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี พี่น้องปองปายทั่วโลกทั่วประเทศนำเด้อค่ะขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจค่ะ
ไม่ใช่ ลุกขึ้นลูก
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปให้กับช่องโบ แฟมิลี่นำแน่เนาะค่ะ
ขึ้นลุกขึ้นลูก
อันนี้คือเป็น
บรามัน
บรามันเลือดร้อย
อันมาข้างนี้เพิ่นสิมี เรียบร้อยแต่ว่าเป็นสีเทา
ค่ะ เอาลูกขึ้นได้ลูกรูปรอ เป็นพ่อพันธุ์ค่ะ โอ้พี่น้องปาดที่โท <laughs> คือใหญ่คืองาม หนูก็เห็นแต่อยู่ในหัวบเลยแนวนี่ เห็นตัวจริงมือนี้แหละ
เชิญไปเชิญไปเชิญไปเชิญลูก
ปาดที่โทสิท่วมหัวอีแม่ งัวอายุจักปีแม่
สองปีสามเดือนค่ะ
สองปีสามเดือนเด้อค่ะพี่น้อง
สองปีสามเดือนค่ะ
เพิ่นมี
เขามีตาประทับมีไอ้ใบเกิดเป็นเรียบร้อยมีเลขสี่ศูนย์อยู่นี่คนสีดำสิบ่เห็นคักปานใด
ค่ะสี่ศูนย์
สี่ศูนย์จากฟาร์มตัววาย
อืม
มีที่มาค่ะ
ค่ะ
เรียบร้อยไมเคิลอันนี้ลูก
เรียบร้อยมีใบมีเอกสารครบ
ค่ะ
ให้พี่น้องเอาไปเป็นพ่อพันธุ์ที่รับ รับผสมก็ได้แม่นบ่แม่
แม่บ่อยากเอาไว้รับผสมแม่แม่ ย่านเอาไปฟังแล้วนะจริงๆอันนี้เพิ่นอยู่
อ๋อ
กะเอาไว้
สิบ แต่ว่าสิเปิดให้พี่น้องไปพัฒนาต่อ
ค่ะค่ะค่ะ ไมเคิล
แต่ว่าอีแม่เพิ่นบ่ได้รับผสมเด้อค่ะ
บ่รับเด้อค่ะตอนนี้มันก็สมบ่ทันเป็นดอก
ค่ะ
ยังอายุนี่อยู่ประมาณนี้เขาจะรู้จักอยู่ เนี่ยกำลังสิหัดเซิงเนี่ยหัดผสมเห็น
ค่ะ ยังเป็นบ่าวซ้ำหน่อยอยู่ได้อค่ะนี่แต่ว่าโตบักใหญ่หนึ่ง
บ้าซ้ำหน่อย หยุดลูกหยุดไม่ขั้นไม่ขั้น
แม่สิเปิดไว้ให้พี่น้อง ไปพัฒนาต่อหลายปานใดล่ะแม่
แสนแสนต้นต้นนี่ละ
ติดต่อได้ที่
เบอร์อยู่บ่
พ่อยิ้มบ่หรือแม่สมัย
แม่ทองยิ้มเอ้ยพ่อพ่อทองยิ้มค่ะ
พ่อทองยิ้มเบอร์เท่าไหร่ค่ะ
ศูนย์เก้าเจ็ด
ศูนย์เก้าเจ็ด
หนึ่งหกเจ็ดหนึ่งเก้าหกสอง
ค่ะเดี๋ยวหนูจะทิมใบ ใต้คลิปให้พี่น้อง
พูดละ
จดเอา
แม่ยางงาม
ติดต่อสอบถามได้ตลอด
สีสวย
แม่นบ่แม่
แม่นค่ะ
อืม พูดคุยกันได้เนาะราคาเนาะ
ค่ะค่ะค่ะ
ราคาก็ แสนขึ้นน่ะละอีแม่ว่า แต่ว่าจักแสนเท่าใด
ค่ะ <laughs>
<laughs>
เราคุยกันได้ค่ะ
กะอีพ่อเพิ่นบ่อยู่นำเนาะ
ค่ะค่ะ
กังโทรถามอีพ่อเพิ่นเจ้าของฟาร์มเจ้าของงัว
เวลาเลือกสวยเพิ่น
อีแม่เพิ่นก็เป็นผู้เลี้ยงก็เสริมซอยกันนี่ล่ะเนาะแม่เนาะ
แม่นค่ะ สีเลือกงามเลย
อืมแสน หลักแสนนี่มันก็พ่อ สื่อพ่อฟังอยู่นี่แหล้ว บ่แม่นดักด่านคือเพิ่นดอกพี่น้อง <laughs> เพราะว่าเอาไปนี่ก็ ไปเป็นพ่อพันธุ์เนาะรับผสมนี่ได้เงินบ่น้อยเลยนี่คันแม่นรับ โอ้ย สีเขาเอิ้นสีหยังแม่
สีเทา เทาดำบ่น้อหรือเทาแม่ก็จำบ่ได้แต่ว่ามันมีเทานำ
อืม ค่ะ
เทาดำหรือหยังนี่ล่ะ
เอกสารครบนะคะพี่น้อง
มีอยู่ค่ะเอกสารบ่ได้เอาลงมานำ
ค่ะ ร้อนสอนมัน งัวสีขาวพี่น้อง เขาเบิ่นงัวเผือกบ่ <laughs> ควายก็คือเอิ้นควายเผือกอยู่ เฮ้
เออเพิ่นเพิ่นเบิ่งเท่านั้น
ตัวนี้ก็เป็นพ่อพันธุ์บ่หรือตัวแม่นี่แม่
ตัวแม่ค่ะ
ตัวแม่ซาลูเล่
แม่นค่ะสี่สี่ตัวหนึ่ง
ค่ะตัวไหนนางเอกของเรื่องแม่สิพาไปเบิ่งตัวไหน
พระเอกบ่
นางเอกนางเอกพระเอก
อันนี้ก็แม่ตัวแม่ ลูกเพิ่นกับตัวนั้น
ตัวไหนที่งามที่สุดนะตัวนั้นบ่พ่อพันธุ์ใหญ่
ตัวนี้ซาโลเล่ <laughs> บ่ทันบ่ทันพอพันธุ์ดอกเพราะว่าเขาแต่ได้
ไปไปเบิ่งพระเอกของเรื่อง
ปีหนึ่ง
ป้าดที่โถ อืมน่าสนพี่น้อง
ซาโลเล่นี่ลูกออกมาใหม่
แต่จักเดือนนะแม่เบิ่งลูกหน่อยเพิ่นก่อนนี่
เดือนกว่าค่ะ ตัวตัวละเดือนกว่าเบิดนี่
ป้าด อืม
เกิดวันวันที่หกไอ้พฤศจิกานะคะ
โอ้ย
ตัวหนึ่งหาตัวหนึ่งหกตัวหนึ่งสิบห้า
อืม
เดือนเดียวกัน
อืมอืมอืม
<laughs> ซาโลเล่ ก็เล่ตัวนี้ลูกแม่นั่น เพิ่นละแม่อันเพิ่นนี่ลูกตัวผุด
ตัวไรสิบห้า
เกิดวันที่สิบห้าผุ่นตัวพูน
โอ้
เกิดวันที่สิบ
ตัวหนึ่งหกเดือนตัวหนึ่งห้าเดือน
ไม่ไม่เดือนกว่าเบิดสุดโต
โอ้เดือนกว่า
ค่ะตัวนี้เกิดวันที่หกไอ้วันที่ห้าพฤศจิกา
ตัวขาวนี่
ค่ะ ตัวนี้เกิดวันที่หกพฤศจิกา
อืม
ตัวนั้นเกิดสิบห้าพฤศจิกาพุ่นจิมมี่
ผุนสุดหมูผุนค่ะ
อันตัวนี้จิมมี่พอมัน
ค่ะ
ตัวนั้นอัน บูเซอร์บูเซอร์ อีหยังนี่ล่ะจำบ่ได้คือกันนั่นตัวนั้น
ตัวสุดผุน
แม่นค่ะ
ตัวนี้ตัวนี้จิ้มมืออ่ะว้าย
ค่ะค่ะจิมมี่
อืมอืมอืมพอเพิ่น
อัน แม่นค่ะไอ้ตัวนี้ซาโลเล่
ตัวนี้พอซะโดเดะ
แม่นค่ะนโปเลียนซาโลเล่
อืมขนาดเดือนหนึ่งเนี่ยพี่น้องว้ายขนบ่แม่น
เอ๊ะ
แพะ <laughs> เป็นแกะ
เปิดมันแนมบ่บ่
เป็นตัวเถิกเบิดบ่ค่ะนี่
บ่ค่ะตัวจิมมี่ตัวแม่ ออกมาได้เป็นเพศแม่เอาไว้เป็นแม่พันธุ์
อืม
นี่
วันนี้คือบ่ได้เปิดแบงเนาะ
ค่ะนี่แม่ตัวแม่เพิ่น
นี่แม่เพิ่นบ่
ค่ะตัวนี้ก็มีซื้อฟาร์มยังเรียบร้อยคือซาโลเล่
ตัวนี้ลูกแม่อะไรค่ะตัวตัวแดงนี่
ตัวแดงลูกแม่พุ่น
แม่พุ่นค่ะ
แม่ค่ะแม่แม่ตัวนั้น
ตัวขาวนี่ลูกแม่ขาวนี่บ่
บ่ค่ะแม่ขาวนั่นพุ่นแม่เพิ่น้แม่
โอ พุ่นค่ะ
ไอ้พี่แดงนั่นลูกตัวนี้
แดงนี่จังลูกตัวนี้
ค่ะ
อืมแม่ขาวดูกระแดงนี่ตัวนี้
แดงเพราะว่าสมน้ำเสือแดง
น้ำเสือแดง
พันแดง
อืม โอ้ยเห็นงัวก็อยากเลี้ยงงัวบัดนี้
ตัวนี้เป็นอ้ายว่าขาวนั่นเป็นลูกแม่นั่น
ค่ะ ค่ะ ตัวนี้เป็นอ้ายโตขาวเดือนเดือนกว่านะพี่น้องมังหันละ
ล้างลุกขึ้น
เป็นลูกแม่นี่แม่เพิ่นแม่เพิ่นตัวบ่ใหญ่เลยพี่น้อง อืม
ลุกขึ้นลูก
ตัวนี้ได้เจ็ดเดือนเลยแม่ซาโดเล่
ไอ้ปี ปีหนึ่ง
อืม
ปี ห้าเดือนนี่ล่ะ
ปีห้าเดือน มาติโต อืมหนูก็บ่เคยเห็นซาโลเล่งามปานนี้จักเทื่อ
ล้างล้าง ช่วงนี้อึดหญ้า
ผิวพรรณเนื้อหนังเพิ่นงามพี่น้อง
จอย โอ้
ตาคือมาขนตางอน
<laughs> คนตาขาเบิ่งเบิ่งล้างล้างมานี่แม่เบิ่ง
สีขาว
มานี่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 
เพิ่นซื้อจังไดล่ะแม่
ลัง <laughs> แม่เอิ้นลัง
ลัง
เอามากับต้นนี้
พอเพิ่นก็ซาโลเล่บ่
แม่นแม่นค่ะพันธุ์ซาโลเล่เฮาเฮาเฮาสมซาโลเล่
อืมอืมอืม แม่ก็ซาโลเล่บ่นั่น
นั่นเลยแม่เพิ่นแม่นค่ะแม่น
โอ้งัวนี่สมพันธุ์เดียวกันได้ติซั่น
ได้ซาโลเล่แต่บ่แม่น
อ๋อ
เฮาก็ผสมซาโลเล่คือแบบประมาณนี้ล่ะถ้าเฮาเลือดร้อยเฮาจะเลี้ยงบ่ได้เมืองไทยมันร้อนแรง
อืมอันนี้คือบ่แม่นร้อย
เลือดร้อยมันจะขนหลายแม่นขน
บ่ทันได้ร้อย
หลายหยึก
อืม
นี่
ถ้าเลือดร้อยสิขนหลายแบบแกะเลยบ่
แม่น
อืม
เจ้าก็เลี้ยงประมาณ
ถ้าอยู่ประเทศเฮามันสิฮ้อนติบ่แม่
แต่ถ้ามันร้อนเราเลี้ยงมันสิอยู่ยากเฮาถ้าเรานี่มันจะมาอยู่แบบอากาศจั่งซี้ยาก
ค่ะ
ตอนแม่เอามาใหม่ใหม่นั่นเนาะ มันอยู่ถูกแดดบ่ได้เดะ
จ้ะ
ตัวเนี้ย ตอนนั้นมันมันประมาณสามเดือนเอามาพร้อมแม่มัน
ค่ะ
พากันโอ้ยแม่บ่รู้เนาะเขาว่างัวบ่ย้านแดด
ค่ะ
มันบ่แม่นซะแล้วบาดนี้ <laughs> เศร้าว่าแม่นควายเขาว่าโอ๊ยตายตายตายผมว่าแม่นข้อยเลี้ยงงัวมันเลี้ยงควายตัวนี้ต้องเอาเข้าร่ม แดดจัดๆนี่คือต้องเอาเข้าร่ม
อืม ซื้อมาจากไสล่ะคะแม่
จากบุรีรัมย์ค่ะทั้งเบิดเลย
อืม
พอดีน้องชายเพิ่นอยู่พู้นเพิ่น เอามาให้ขนมาให้
ค่ะ ซื้อฟาร์มเพิ่นมีอยู่บ่ใหญ่อยู่บ่
เขาเอิ้นส่วนมากหมอแอก
หึ
เพิ่นเป็น หมอผสม
หมอแอก
หมออิหยังนี่ค่ะแม่นแม่น
หมอเอกหรือหมอแอก
แอกค่ะ
หมอแอก
แม่น
แอก
หมอแอกวันวิจักรพิมพ์โคตรน้องบัวทองยิ้มนี่ล่ะแต่ว่าถ้าถ้าหมอไอ้
อืม
อั่น พวก อั่น อันนี้คือกันนี่เพิ่นสิรู้จักกัน
อืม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 
สิรู้
หมอที่นี่ละผสมวัว
แม่นแม่น
สมเทียมสมบ่เทียมแล้วก็เกี่ยวกับการรักษาดูแลนี่ล่ะเนาะ
แม่นแม่นค่ะ
เพิ่นเป็นคนดังเติบแม่นบ่แม่
แม่นค่ะ
อืมซื้อจากฟาร์มนั่นเป็นน้องของพ่อยิ้มค่ะ
ตอน แม่น ค่ะแม่น
ทางสุรินทร์
บุรีรัมย์
โอ้บุรีรัมย์ อ่ะ อายุเท่าไหร่ก่อนละแม่นี่
ตอนนี้ปีห้าเดือน
ปีห้าเดือนนะคะพี่น้องชื่อว่าเจ้าลัง
<laughs> จะนั่งแต่ว่าจะเฮาจะขุนนั่นล่ะค่ะตัวนี้เพราะว่า อันนี้เพิ่นแล้ว ตอนเพิ่นแล้วจะขุน
ตอนจะคุ้นแล้วค่ะบ่ให้เสื่องเลย
ค่ะ
<laughs> โอ้ย คือบ่ไหวเป็นพ่อพันธุ์นี่แม่
บ่บ่ย้านเอาบ่ฟัง <laughs> มันสิใหญ่ขึ้นเรื่อยมันสิเอาบ่ฟัง
อื ม เข้าเจ้าที่เอาไว้เป็นพ่อพันธุ์เขาเฮ็ดจั่งใดเขาคือเอาฝังเขา เอาไว้คอกตลอดบ่หรือจั่งใด
แม่นเขาก็เอาไว้เขาก็แค่เอาแต่น้ำเชื้อมันนี่ล่ะ
ดีดน้ำเสือ
แม่น
อืม
เอาออกมาสมนี่ก็คือสิยากอยู่นั่นนะ
อืมอืม
แต่ว่าเขตเราบ่มีเขตพู้นก็บ่มีเขามีแต่สมหลอด
โอ้ยคือรอแต่บาดนี้อุ้ยพี่น้องสิบ่ว่า ปันแง้ตัวนี้บ่ล่ะแต่ว่าตอนแล้วแม่นบ่แม่
ตอนแล้วเรา
โอ้ย
ขุนเพิ่งตอนได้บ่ถึงเดือน
พุ่นพุ่น <laughs> พุ่น เจ้าอันนั้นยืนแนมเฮาอยู่พุ่นบาดนี้ เจ้าไม่เคลื่อนนั่น เขาเอิ้นเจ้าคือกันอยู่บ่เหือกับผู้ใหญ่ <laughs> ฮิวทั้งเบิดจักตัวแม่
ทั้งเบิดเก้าโตพร้อมลูกอีกสาม
ปาดติโต
เก้าโตค่ะลูกเขาแต่ได้เดือนกว่าแต่ละโต มีสามแม่นะอยู่นี่
ทั้งพุ่นกับแม่บ่หรือเถิกพุ่นเฮาบ่ได้ถ่าย
โอ้แม่
พู้นอยู่ข้างกระต๊อบพุ่น
ไอ้ไอ้พวกนั้นเป็นลูกเป็นลูกของตัวนี้ นะ
อืม
ก็มีน้องต้นไอ้เฒ่านี้เป็นลูกของตัวนี้ก็มีน้องขาวๆน่ะ
อื ม อืมคือตัวนั้นยังบ่ทันได้ทับแม่นบ่
ไปคะ
ตัวสุดพุ่น
ยังยังค่ะยังทันได้ใหญ่เพิ่น
อืม
ว่าแต่ได้ปีกว่าคือกัน
ปาดที่โทคันเป็นขวยนี่เนาะ
ปีกว่าแม่นอยู่
สูงใหญ่แนวนี่ โอ้ย
กินเฟืองอยู่
เป็นตาหัก
เป็นตาฮักจั่งใด
น้อยๆสามนั่น นอนกินเฟืองอยู่พี่น้อง บรรยากาศดีค่ะ
มื้อนี้บ่แดด
อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาแต่ว่าเป็นสีอึ่งตึงเนาะ <laughs> บ่ล่มเลย
มื้อครึ้มครึ้มคือฝนสิตก
ฝนจะตก ตัวนี้คือเมียของเจ้าลังค่ะนะคะพี่น้อง อ๋อพี่อีเมีย เลี้ยงมานี่ได้ขายจักโตแล้วแม่
ยังบ่ทันขายเพราะว่าเรา
เริ่มเลี้ยงมาจักเดือนจักปี
ตอนเอามาน่ะมันก็เป็นแม่ลูกอ่อนมาเนาะสองแม่
ค่ะ
สองแม่พี่ตัวนั้นเป็นแม่สาวเราแต่มาผสม
ค่ะ
เลี้ยงมาเดือนกันยาปีที่แล้วนะคะ
ค่ะ
ก็ก็ยัง กันยาว่างหันบ่ทันได้พอปีเดะค่ะจริงๆเอามานั่นเอามากันยาไอ้หกสาม
ค่ะ อืม
ค่ะก็เอามาเบิดคอกมันนี่ล่ะเบิดซุมนี่มันก็ยังน้อยๆเล็กๆอยู่
เอ่อเขาก็จะเริ่มอันนี้ว่าซั่นซะ
แม่นค่ะบัดนี้เราก็มาผสมนี่ล่ะมาผสม
จ้ะจ้ะจ้ะ
ก็เลยสิบ่ทันขายก็เลยสิลองขุนตัวนี้เป็นตัวอย่างเบิ่งน่ะนะขุนเป็นตัวอย่าง
ค่ะ ยากอยู่บ่แม่ง่ายอยู่บ่ ง่ายหรือยาก เลี้ยงงัวกับเลี้ยงควายนี่
มัน
งัวง่ายกว่าบ่
มันก็บ่บ่ ถ้างัวมันก็พอกันนั่นล่ะแม่ว่า
ต้องดูแลคือกันนั่นล่ะเนาะ
แม่น เพียงแต่งัวมันก็บ่ต้องว่ายาก
งัวบ่มัก หนาวเพิ่นว่าให้ตากแต่แดดก็เมื่อยคือกันเด้เนาะแม่เนาะ
บ่ งัวรุ่นนี้ก็บ่มักแดดเด้อ
<laughs> อืม
<chuckles>
พันธุ์นี้บ่มักแดดพี่น้อง
แม่น บ่มัก บ่แม่นพันธุ์ก็คือจั่งบรามัน
อาบน้ำให้เพิ่นอยู่บ่
บ่ บ่ค่ะ บ่อาบดอก แต่ว่าจริงจริงถ้าร้อนร้อนมันก็ได้บ่เป็นหยัง
อืม
แต่ว่าเราบ่ต้องขนาดนั้น
อืมอืม
ก็ธรรมดา ส่วนมากถ้าจักหน่อยก็สิเอาเข้าคอกตลอดแล้ว เราสิขุนนี่คือเราบ่เอาออกตัวนี้
ค่ะ ค่ะ
ตัว ตัวที่จะขุนนี่นะ
ค่ะ สิขุนนี่สิเอาเข้าคอก
แม่น อยู่ในคอกตลอด ก็กินอย่างเดียวหั้นติ <chuckles>
คือตอนนี้แม่เอาออกมานี่คือมันบ่แดดแม่นบ่
บ่ แดดก็เอาออกมาได้อยู่ แต่มันบ่แดดจัดมันก็สิงอยู่นำหมู่นี้ล่ะเอาออกจากคอกเพื่อให้มันเลาะมันหยัง
อืม อืมอืม
<coughs> ไปซั้นล่ะ ตามประสา หญ้ามันก็บ่ค่อยมี ส่วนมากมันก็กินเฟืองกินหยัง
หัวอาหารบ่แม่คุณ
หัวอาหารหญ้านำนั่นล่ะ
หญ้าก็สิเป็นหญ้าปลูกบ่หญ้าหวานหญ้าอิหยังนี่บ่
ตัวนี้ แม่นแม่นหญ้าทั่วไปหญ้าปลูกนี่ล่ะ
แบบควายเลยบ่
แม่น หญ้าคือกินคือกันกับควายนี่ล่ะ
อืมอืมอืม
หญ้าเนเปียร์หมักหมู่นั้นติ
อืมค่ะ
เขาก็มีอันนี้ของเขาเจ้าอยู่ดอกสูตรเขาเจ้าบอกอยู่ ให้กินหยังกินหัวอาหารกินหญ้านี่ล่ะ
ค่ะ
รำหมู่นั้นติ แล้วแต่ <chuckles> แล้วแต่ผู้สิ
คือตัวซ้ำเห็นบางหันที่ว่าตอนแล้ว ปีเท่าไรก็
ปีห้าเดือนได้มั้ง บ่ถึงห้าปานใดก็สี่ห้าเดือนนี่ล่ะ
เฮาสิขุนไปประมาณอีกจักมื้อจักเดือนแม่จั่งสิขาย
แม่นั่นสิขุนประมาณหกเดือนนี่ ห้าหกเดือนนี่ล่ะ
อืมก็สิได้อยู่ประมาณโตโตส่ำนี้ประมาณหลายปานใดจักบาท
อือสิเบิ่ง เราสิเพิ่มขุนขึ้นมานี่มันสิเกือบแสนพู้นเดะ
อืมมันสิใหญ่ขึ้นไปนำอีกเนาะหกเดือนเนาะ
ใหญ่เนื้อหลาย
อืมนี่
ไขมันไขมันอิหยัง
เจ้ารูปหล่อนี่ล่ะพี่น้อง
ก็สิ <coughs> บ่ต่ำกว่าแปดหมื่น
บ่ต่ำกว่า
เขาบอกเลย
ค่ะค่ะเขาโครงการนี้คือบ่ต่ำกว่าแปดหมื่นคุณรับประกันเลยอืมก็ใช้เวลาบ่เหิงตัวเนาะ
บ่เหิง
อืม
บ่เหิงเดะ บ่เกิน <coughs> บ่เกินสองปีนะ
ค่ะอ่ะสำหรับมื้อนี้ก็
<coughs> แต่มันจะบ่ถึงสองปีอยู่แหละ
จ้ะทั้งพุ่นก็เป็นสวนบักหมี่บ่คะแม่นะ
แม่น <chuckles> สวนบักมี่
<laughs> สวนบักหมี่
แต่พอแต่ปลูกได้สามปีนี่ล่ะ
จักหน่อย
สามปีสี่ปีย่างนี่ล่ะเต็มแล้ว
จักหน่อยก็เก็บหน่วยขายอีก
ค่ะ
ทางนี้เป็นคอกเพิ่นค่ะพี่น้อง
ระบบน้ำ เซล
นี่อืม อยู่ทงไฮ่ทงนา มีความสุข เลี้ยงงัวเลี้ยงควาย สำหรับมื้อนี้ขอบคุณอีแม่ค่ะขอบคุณพี่น้องติดตามรับชมนำฝากกดไลค์กดแชร์ฝากคอกอีแม่ อีแม่สมัยแม่นบ่ คอก
แม่สมัย พะทองยิ้มนี่ล่ะค่ะ
คอกงัว พ่อทองยิ้ม ไว้นำอีกแน่ค่ะฝากเบอร์อีกเทื่อนึงได้แม่
อ่า ศูนย์เก้าเจ็ด หนึ่งหกเจ็ด หนึ่งเก้าหกสอง แล้วก็อีกเบอร์หนึ่งเด้อค่ะ ศูนย์แปดสี่ หกศูนย์หก เก้าหกหนึ่งเจ็ด ค่ะ
ค่ะติดต่อได้ เพิ่นมีตัวเปิดอยู่เด้อค่ะที่นั่นละเดี๋ยวหนู สิใส่หน้าปกให้พี่น้องเบิ่ง ค่ะสำหรับมื้อนี้สบายดีสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะแม
ค่ะ สวัส่ดีค่ะ